กรุงเทพนะครับผมหลังแรกในกรุงเทพหลังนี้ก็ ไม่ได้เป็นของผมคนเดียว นะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดในเรื่องนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในตัวบ้านนะครับ นี่นะครับผมสามห้อง สามห้องอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับปกติถ้าเรา ถ้าก่อนวันนี้ยังไม่เสร็จอ่ะเราสามารถทุบนี้ออกได้เป็นห้องโถง โถงละ ให้เป็นบริเวณห้องครัว นี่ไม่ที่ผมเลือก แต่นี่ผมก็เป็นคนเลือกเอง อันนี้ก็ปิดได้ นี่ครับผมนี่คือบรรยากาศด้านบนนะครับผมเดินขึ้นมาก็จะเห็นผ้าม่านอันใหญ่กว้างนะครับผมก็เดินขึ้น นะครับ ผมปรับเป็นเลนส์วายนะครับผมจะได้เห็นมุมกว้าง นี่อันนี้คือด้านบน ด้านบนก็จะเป็นห้องน้ำขวามือนะครับผม ห้องแม่อันนี้ห้องผมอันนี้คือห้องพระคือห้องพระ
ใช่ห้องพักไว้ตรงนี้
อ๋อตรงนี้
อันนี้ก็เป็นห้องนอนห้องรับรอง
หิ้งพระก็จะไปตรงนี้นะครับผม
พระก็จะหันหน้าไปทาง
ผ้า ผ้าม่านก็จะเป็นผมเป็นคนเลือกเอง
พระก็จะหันหน้ามาฝั่งนี้
นี่ โอ้โห ใหญ่มาก ห้องน้ำกว้างมากครับผมกว้างจริงๆแล้วก็สะอาดตาด้วย นี่คือหลังบ้านนะครับผมนี่คือหน้าบ้าน ก็ถือว่ากว้างอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับผมมันเอ่อ บ้านหลังนี้ปกติมันก็ไม่แพง มันก็แพงนะครับแต่ว่ามันแพงตรงนี้ตรงที่มันมีที่ข้างหน้านะครับผม นี่คือหน้าบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องห้องโถงนะที่พ่อยืนอยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นสามห้องสามห้องนอนสองห้องน้ำ รวมๆก็คือห้าห้องนอน สามห้องน้ำนะครับผม ในบ้านหลังนี้นะครับ
ก็ขอบคุณ สำหรับพี่พี่แม่แม่แล้วก็ พี่น้องทุกคนนะครับที่ช่วย สานฝันให้ลูกแล้วก็ ทำให้ลูกได้มีวันนี้ ครับคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ที่ลูกมีได้ ก็เพราะพลังรักจากพี่พี่แม่แม่ทุกคนนะครับ ครับครั้งนี้ก็ถือว่า เป็นฝันที่เขาก็ไม่คิดไม่ถึงว่าเขาจะ ได้มี ถ้าจริงๆแล้วบ้านราคานี้ถ้าไปสร้างที่บ้านเราคงจะได้ยิ่งใหญ่แบบอลังการมากนะครับแต่นี่คือด้วยความว่า อนาคตข้างหน้าเราคิดถึงอนาคตหน้าลูกอาจจะได้มี โอกาสได้เดินทางสายสายนี้สายนักแสดง ก็เลยเอาให้ลูกมาปักหลักตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าหากว่าอยากกลับไปอยู่ ต่างจังหวัด ไม่อยากเดินทางสายนี้แล้วบ้านหลังนี้ก็ยัง สามารถเป็นมูลค่าในอสังหาได้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับที่เอ็นดูลูกแล้วก็ ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นเกราะกำบัง ให้ลูกมาโดยตลอดนะครับบ้านหลังนี้ก็คือบ้านพลังรัก หลังแรกของต้าวหยองนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
แค่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมแค่มาดูมาทัวร์ในบ้านนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ